นี่ทรายขาวนี่โลเท่าไหร่นะคะ
28 บาท
28 ทรายแดง ทรายนี้ล่ะ
ราคาเท่ากันเลย
อ๋อ ราคาเท่ากันนี่นะ
เท่ากัน เท่ากัน นั่นแหละโกขายน้ำตาลมะพร้าวของแท้เธอ โล 55 เอง เขาสั่งมาจากนู่นเลย จากสวนเลย บ้านเราเคยขึ้นไปอยู่ต้นมะพร้าวแล้ว ยังไม่มี มากเลย น้ำตาไหลแล้ว
สมัยก่อนเฟื่องฟูมากนะคุณเนาะ
คุณจะสร้างสมบัติกันช่วงนั้นแหละ
เออ
แต่ช่วงนี้ <laughs> ให้ได้กินก่อนครับ คนให้ได้
มันว่านมัน 20 บาท 7 27 ค่ะ 20 บาท
ทำขนมตรงนั้นเหรอคะ ทำขนมอยู่ตรงนั้นเหรอ อ๋อ